สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกันอีกลูกนะครับ ชุดนี้จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต ภายในนะครับจะมีตัว Smart บี เอ็ม เอส นะครับ เจ เค ขนาด สองร้อยทับสามร้อยห้าสิบ นะครับ Active Balance ในตัว หนึ่ง แอมป์ แต่ผมใส่ตัว Active Balance เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ หก แอมป์ เป็น เจ็ด แอมป์ เลย ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว ชุดนี้นะนะครับไม่ใช่ Power Box นะครับ จะเป็นตัวแบตเตอรี่ แต่ผมได้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ นี่สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับ แล้วก็แบบปิดเปิดแบบ manual ได้นะครับ นี่เห็นไหมตัวนี้ก็สัมผัสเอานะครับ การเปิด ปิดนะครับ นี่เห็นไหมสะดวกสบายนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นช่องพอร์ตของการเสียบหลอดไฟ ดี ซี นะครับ พัดลม ดี ซี ก็ได้นะนะครับ หรือจะเป็นหลอดไฟ ดี ซี พัดลม ดี ซี ถ้ามีขั้วแบบนี้นะครับเนี่ยก็สามารถเสียบได้เลยแบบนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้ในการใช้งานนะครับนี่เห็นไหม เสียบได้เลยนะครับ ถ้ามีพัดลมก็เสียบได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นหัวแบบนี้นะครับ หรือจะทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ถ้าแบบแบบคีบนะก็คีบกับพวกแบตเตอรี่ตรงๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือว่าหลอดไฟ หรือว่าอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆ ก็สามารถคีบตรงนี้ได้เลย นะครับ มี สัญลักษณ์บอกนะว่าบวกลบอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ Smart บี เอ็ม เอส นะครับอยู่ด้านข้างนะครับ เวลาเราไม่ใช้งานนะให้ให้ปิดตรงนี้นะครับ เวลาเราจะยกย้ายขึ้นรถหรือว่าเอาไปนู่นไปนี่นะนะครับ ก็สามารถปิดตรงนี้ไว้ก่อนได้นะครับ หรือจะปิดในตัวแอปก็ได้นะ ปิดในตัวแอปแล้วก็มาปิดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะในการยกย้ายนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอนะนะครับ หน้าจอแสดงสถานะของตัวแบตเตอรี่ว่าตอนนี้เหลืออยู่กี่โวลต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สามารถปิดเปิดได้เช่นกันนะครับนี่ ปิดหน้าจออ่ะปิดสวิตช์พวก ยู เอส บี นะครับนี่ปิดปิดได้หมดเลยนะนะครับ อ่าแล้วก็จะมีฝาปิดให้แบบนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ สวยงาม อ่าพอจะดูแรงดันแบตก็กดปุ่มนี้เปิดนะครับ ตัวนี้เอาไปชาร์จกับไฟบ้านก็ได้นะนะครับ ถ้ามีเครื่องชาร์จแบบเป็นพวกเครื่องแบตลิเธียมก็สามารถคีบชาร์จได้เลย หรือจะเอาไปชาร์จในงานโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ กล่องนะครับจะเป็นกล่องพลาสติกนะครับ ตัวนี้น้ำหนักไม่หนักไม่หนักมากนะนะครับนี่สามารถยกได้สบายเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่สี่ก้อน สี่ เอส เองนะครับ ขนาด ร้อย แอมป์นะครับ ส่วนขนาดของตัวกล่องนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้วัดเอาเฉพาะขอบด้านบนนะครับ ประมาณประมาณ สามสิบหก เซนนะนะครับ ถ้าเรารวมไอ้นี้ด้วยนะครับ ความยาว ส่วนความสูง สูงประมาณ ยี่สิบหก นะครับ ส่วนความกว้างก็ประมาณ เอ่อประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะนะครับ ไม่ใหญ่ พกพาขึ้นรถสะดวกสบายนะครับ ถ้าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ไปเที่ยวหรือว่าแคมปิ้งหรือจะเอาไปใช้งานในไร่ในสวน ผมว่าเหมาะนะกับแบตลูกนี้นะครับ ถ้าเราต้องการชาร์จมือถือก็เสียบชาร์จได้เลย นะ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ประเภทเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะนะครับ เราก็หาอินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์สักตัวหนึ่ง สิบสอง โวลต์ หกร้อย วัตต์ หรือว่า สามพันห้าร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ ก็มาคีบบวกลบก็เปิดเครื่องใช้งานได้เลยง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นพวกประเภทแสงสว่างนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้งานเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะนะครับ มันจะเปลืองไฟนะครับ ผมแนะนำให้ท่านซื้อหลอดไฟ ดี ซี แบบนี้นะครับนี่มาต่อใช้งานจะประหยัดไฟนะครับ ประหยัดมากนะครับ แต่ถ้าเราแปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเปลืองไฟหน่อยนะครับ แล้วก็เปลืองงบด้วยนะซื้อหลอด ดี ซี แบบนี้มาเสียบได้เลยนะครับ สว่างเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูมาชมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ